ดูเรื่องของสถานการณ์โควิดดีกว่า รัชตะหลังจากที่ทางศบคได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีมาตรการปรับพื้นที่
ผ่อนคลายใช่ไหมพี่ปรับพื้นที่ครับ
เป็นสีเขียวหมดแล้ว เราเกือบมาใช้ชีวิตเกือบปกติ
ครับ
แต่ว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังต้องระมัดระวังอยู่ นั่นก็คือเรื่องของทุกคนถามคำถามเลยว่าเอ๊ะตกลงมันจะถอดหน้ากากได้ไหมวันที่1กรกฎาคมเนี้ย
ก็จริงๆทางที่ประชุมก็คือเหมือนว่าถอดได้แต่ว่าเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่งสามารถเว้นระยะห่างได้เกิน1 เมตร
อย่างเช่นคุณจะไปวิ่งที่สวนสาธารณะไปเลย
อ่าอันนั้นได้
ถอดเลยวิ่งเลยเพราะว่าใส่หน้ากากวิ่งไม่ได้อันนี้บอกจากใจเลยคือตั้งแต่
อาจจะอึดอัดหน่อยทำให้แบบว่า <laughs> หายใจไม่ทันแทน
คืออย่างผมเนี่ยด้วยน้ำหนักด้วยอายุแล้วเนี่ยขืนใส่หน้ากากวิ่งมีโอกาสตายสูง เพราะหายใจไม่ทันแน่ๆนะคือตอนนี้ก็คือเขาผ่อนคลายลงแต่ในความสำคัญของการใส่หน้ากากเนี่ยก็ยังยืนยันว่าตั้งแต่ใส่หน้ากากขออภัยนะฮะใกล้เที่ยงบอกว่าตั้งแต่ใส่หน้ากากมาคุณรัชตะผมแคะจมูกเนี่ย
<laughs> ครับ
มันไม่มีสีดำเลย เมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพเมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายมันจะแบบเวลาเราล้างจมูกแล้วนี่มันจะมีสีดำๆออกมาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือมันจะเป็นที่ก็เป็นสีขาวๆไปเลย
อ๋อ กรอง อ่า ครับ
หนึ่งคือหน้ากากที่เราใส่จนเริ่มชินแล้วก็เป็นเครื่องป้องกันที่มีต้นทุนต่ำ
ครับ คือจริงๆการใส่หน้ากากมันไม่ได้กันเฉพาะโควิด มันกันจริงๆประโยชน์ของหน้ากากมันกันหลายอย่างมากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคือพอมาตรการเรื่องการผ่อนคลายมาเนี่ยมันก็มีคนที่พูดคุยกันว่าจริงๆแล้วใส่ก็ดีนะ
ใช่ผมเจอหลายคนเลยคุณป้าทั้งหลายที่อยู่ในตลาดหรืออะไรเงี้ยแบบเราไปร้านนวดเขาบอกโอ้ฉันไม่ใส่ฉันไม่ถอดหรอกฉัน
ไม่ถอดใช่ครับใช่
คือก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะคือยังไงก็เป็นเรื่องอะไรที่ดีแล้วก็สนับสนุนหมดเลยนะครับแต่ถามว่าไอในพื้นที่ที่มันแออัดหรือว่าพื้นที่ที่มันอันเนี้ย
สุ่มเสี่ยงใช่ไหมฮะ
คือป้องกันได้ก็ป้องกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องป้องกันยังไงเพราะว่าอย่างผมนึกถึงไอ้ที่แออัดคือพวกผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยเข้าไป
ครับ
มันจะป้องกันยังไงคือมันก็แน่นๆอยู่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าก็คงต้องปฏิบัติตามให้คือเราไม่อยากให้มันกลับมาระบาดอีกรอบนึงอ่ะ
ครับ
มันไม่ไหวแล้วกับเศรษฐกิจนะฮะก็ต้องฝากไปถึงทุกคนช่วยกันด้วยแล้วกันนะครับนะในเรื่องของสาธารณสุขเดี๋ยวเราคงจะได้อัปเดตกันกับ
ทางหมอคิว
คุณ กับหมอคิวทั้งเรื่องกัญชาและสาธารณสุขเลยฝากเขาด้วยเลยนะเราฝากเขาด้วยในตัวเลยเพราะวันนี้ไหนๆก็เป็นโปรดิวเซอร์แล้วเราก็ต้องใช้งานให้คุ้มนะเราก็ต้องให้มาคุยให้เราฟังเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมาดูติดตามเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยกลับมากระเตื้องแล้วนะรัชตะ
ได้ครับ อ่า ครับผม
เห็นไหมว่านักท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามายังประเทศไทยมากขึ้น
ก็ตั้งแต่มีเรื่องของตัวมาตรการผ่อนคลายเรื่อง Thailand Pass ที่ว่าคนไทยแล้วก็คนต่างชาติเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนผ่าน
อืม
Thailand Pass นะก็คือสามารถเดินทางเข้าประเทศได้ก็คือแต่ว่าเข้ามาเนี่ยก็ต้องแสดงเรื่องของตัวผลการฉีดวัคซีนนะ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเรื่องของตัวเอกสารอะไรรับรองเนี่ยก็จำเป็นต้องตรวจเรื่องของตัว
มันจะมีขั้นตอน1 2 3ว่า
อ่ะ
ถ้าใครที่มีวัคซีนแล้วคุณจะไปอย่างนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดช่องนี้แต่ถ้าคุณไม่เคยฉีดวัคซีนมาเลยคุณอาจจะต้องตึ๊ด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 อย่างนี้มันมีมาตรการมีมาตรฐานอยู่แต่ถามว่ามันง่ายขึ้นไหมเกือบจะปกติ
ช่องนี้ ครับ ง่ายขึ้น
เกือบจะปกติก่อนการระบาดแล้วกันแต่ถามว่ามันจะกลับมาเป็นปกติเลยไหมผมก็ตอบได้ยืนยันเลยว่าไม่ปกติเหมือนเดิมละ
ครับพี่ ครับ
มันจะต้องมีมาตรการนี้มากขึ้นเพราะว่าเราอยู่กับโควิดมันมาเกือบจะ3 ปี
สองสองสามใช่ใช่
2 ปี3ปีแล้วเราก็ควรจะต้องชินกับมาตรการพวกนี้เพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็คือการดูแล ชีวิตเรา
ครับ
สังคมเราเองนะครับอ่ะการท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องสำคัญที่กระตุ้นนะครับพอยกเลิกปุ๊บเนี่ยก็เห็นทิศทางที่ดีขึ้นนะทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการ
ก็มีการคาด คะเนตัวจำนวนผู้เดินทางนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยก็
อืม
เขามองว่า ช่วงการเดินทางเนี่ยน่าจะมีถึง20,000ถึง30,000คนต่อวัน นะครับส่วนในช่วง
อืม
high season เนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปอะครับ มองว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยประมาณ50,000คนต่อวันเลยนะฮะ แล้วก็จะทำให้ทั้งปี65เนี่ยเราจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยไม่น้อยกว่า7,500,000คน
เขาจะมากันเยอะ 7,500,000 คนนี่คือจำนวนคนที่เข้ามานะครับมันอาจจะยังไม่เท่ากับก่อนหน้านั้นที่แบบว่าโอ้โหมันมากัน
คือ
30-40 ล้านคนเยอะๆ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันก็เริ่มต้นอะไรที่มันเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเริ่มกลับมาฟื้นเศรษฐกิจได้เพราะว่า ตัวนักท่องเที่ยวที่เข้ามามันหมายถึงเม็ดเงินที่จะเข้ามาในประเทศไทยด้วย
ใช่พี่ก็ประมาณการว่าถ้า เม็ดเงินถ้าเป็นไปตามเป้าเนี่ยจะมีเม็ดเงินเข้าประเทศไทยประมาณ 1.3 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว
นะก็ถือว่า
ทางผู้ประกอบการการท่องเที่ยวหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆน่าจะชื่นใจกันบ้างฮะ
โรงแรมเขาก็จะอยู่ได้หลังจากที่อย่าลืมนะว่าเขาแบกต้นทุนปิดมา2
ครับ ใช่ครับ
ปีอะผมตีกลมๆ2
ปี
ปีมันมีเงินมหาศาลแล้วมีไหนจะเรื่องของพอมันมีเป็นห่วงโซ่เลยคนท่องเที่ยวมาปุ๊บมากินข้าวร้านอาหารขายได้แท็กซี่ภูเก็ตก็ต่อยกันได้ต่อยกันอีกแล้ว
อ่า ครับ อุ้ย <chuckles>
ก็มีข่าวแต่ว่าก็เนี่ยแหละก็ถึงได้ต้องย้ำนะมันคือเรื่องจริงต้องบอกว่าพอเขาเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ต้อง เนาะบริการอะนะครับแล้วก็ต้องทำให้มันเป็นมาตรฐานให้เขารู้สึกปลอดภัยเพราะมันมีข่าวมาเนี่ยเราก็รู้สึกเราก็เสียดายแทนคนภูเก็ตนะบางทีแบบมันเสียชื่อเสียงอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ต่อยกันตีกันเพราะว่าเดี๋ยวมันมีเทคโนโลยีเรื่องของการหาว่าแย่งผู้โดยสารกันนู่นนี่อันนี้เรารายละเอียดเราคงไม่ไปก้าวล่วงหรอกแต่ผมว่า
อ๋อ ครับ
คนไทยด้วยกันน่ะทำมาหากินก็ช่วยๆกันมันคุยกันได้แหละของแบบนี้เพราะสุดท้ายมันคือภาพลักษณ์
ครับ
ถูกไหมตอนนี้ภูเก็ตกำลังจะพยายามผลักดันตัวเองให้เป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่าลืมนะการประสบความสำเร็จที่เปิดประเทศน่ะเราเปิด sandbox ที่ภูเก็ตก่อน
ครับพี่
พอมันเริ่มดีขึ้นปุ๊บมันเห็นทางเห็นแนวทางมันจะไปต่อได้